ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มหาสมุทรที่คนทั่วไปหมายถึงนั้นเป็นเพียงแอ่งน้ำใหญ่ในโลก แต่ในทางพระพุทธศาสนา มหาสมุทรที่แท้จริงคือตาหูจมูก ลิ้น กายและใจของมนุษย์ เพราะสิ่งเหล่านี้คือช่องทางที่กระแสของรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ไหลทะลักเข้ามา เปรียบดั่งคลื่นซัดโถม น้ำวน สัตว์ร้าย และผีเสื้อน้ำในมหาสมุทรใหญ่ ผู้ใดมีสติอดกลั้น รู้เท่าทัน ไม่ถูกกลืนด้วยตัณหา ผู้นั้นย่อมข้ามมหาสมุทรแห่งกิเลสไปถึงฝั่ง คือความสงบหลุดพ้นและถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ สาธุ